ครับก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมในช่องสายเขียวท่าจีนปลากัดไทยนะครับผม ครับวันนี้ก็ ผมมีสายพันธุ์ปลากัด อีกหนึ่งสายที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่กำเนิดเกิดขึ้นด้วยความคิดของผมเองนะครับ ก็คือ ปลากัดป่าแก้มแดงนั่นเองนะครับ เขาพิเศษยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ คือ ต้นกำเนิดของสายพันธุ์นี้เลยนะครับ คือมันเกิดจากตัวผมเองที่ผมอยากรู้ว่าการบีดปลากัดป่าเข้ากับ ปลากัดแฟนซีเนี่ยนะครับ มันจะออกมายังไงนะครับ มันจะออกมายังไง ด้วยความที่ตัวเองอยากรู้เราก็เลยต้องเริ่มลงมือทำนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ไปในทิศทางที่โอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีนะครับ เรื่องการพัฒนาการนะครับ สวดทรงนะครับ แต่มันก็ยังไม่ 100% นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่า ถึง 50% นะเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ก็คือทรงเขาจะเป็นทรงป่านะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของเฟนซีเข้ามาแจมด้วยนะครับ แต่ไม่มากนะ ทีนี้นะครับ ในคอกเนี้ยนะครับ มันจะมีทั้งหางสั้นและหางยาวนะเพื่อนๆ มันจะมีทั้งหางตัวที่เป็นหางสั้นแล้วก็หางยาวนะครับ ผมว่ามันน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากเชื้อทางพ่อนะครับ ที่เป็น ปลากัดแฟนซีที่เป็นสี copper หรือสีทองแดง สีนาคนั่นเองนะครับ อาจจะมีเชื้อ half moon นะครับ ผสมเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้ มันก็เลยแสดงผลออกมาในชั้นลูกนะครับ ที่เป็นหางยาว มันจะมีทั้งหางยาวและหางสั้นในคอกเดียวกันนะครับ โอเคครับเพื่อน ทีนี้ผมก็จะมาอธิบายว่า ปลากัดป่าที่ผมพัฒนาเนี่ยที่มันกำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะผมเรียกมันว่าอะไรนะผมเรียกมันว่า ปลากัดป่า แก้มแดงสีนาคนะครับผม ทำไมถึงว่าเรียกว่าแก้มแดงสีนาคนะครับก็คือสีนาคนะครับสีทองแดงเนี่ยครับ copper เนี่ยคือมันได้มาจากพ่อมันนะครับก็คือเป็นปลากัดป่า แฟนซีเอ้ยขอโทษครับเพื่อนๆก็คือเป็นแฟนซีนะครับที่มีลักษณะ สีเป็นสีทองแดงสีนาคสี copper นั่นเองนะครับแล้วก็ คำว่าแก้มแดงนี่คือผมเอาแก้มแดงปลากัดป่าแก้มแดงภาคกลางครับผสมเข้าครับ กับเจ้าตัวพ่อตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเมียนะครับ ก็คือเอาตัวเมียแก้มแดงสี ก็คือเอาตัวเมียแก้มแดงภาคกลางนั่นเองนะครับผสมเข้ากับ พ่อปลากัดแฟนซีสีนาคหรือสี copper สีทองแดงที่เรารู้กันอยู่นั่นเองนะครับก็ คือเป็นการนะครับ outbreed นะครับเป็นการ outbreed นะครับคือเอาคนละสายพันธุ์นะครับเอาคนละสายพันธุ์เข้ามา featuring กันนะครับเข้ามาทำ F featuring กันนะครับก็คือได้ลูกออกมา1คอกนะครับได้ลูกออกมา1คอกนะครับ พอได้ลูกมา1คอกเลี้ยง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับจนโตนะครับ3 เดือน4 เดือนนะครับลูกก็โต นะครับ แล้วก็เอาลูกเขานะครับ ในคอกนะพี่น้องนะครับพี่น้องเข้ามา featuring กันอีกทีหนึ่งนะครับ ที่แรกมัน outbreed ใช่ไหมครับ outbreed คือคนละสายพันธุ์นะระหว่างแฟนซีกับปลาป่านะครับ พ่อแฟนซีแม่ปลาป่านะครับเอามา featuring ได้ลูกพอได้ลูกก็การคัดลูกนะครับการคัด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเข้าผสมกัน ในให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการคือนะครับสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือผมอยากได้เป็นสีทองแดง ผมก็ไปคัดเอาตัวผู้ตัวเมียนะครับอย่างละตัว หรือแล้วแต่เราเลยเราจะคัด1คู่นะครับผู้เมีย2คู่ผู้เมีย3คู่4คู่5คู่ก็แล้วแต่ แต่ประเด็นหลักก็คือนะครับเพื่อนๆ ผมจะบอกเลยนะเราต้องคัดสีที่เราต้องการให้มันจะเป็นในคอกต่อไปหรือในชั้นต่อไปนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ผมก็ได้ไปคัดเอาตัวเมียที่มีสี ทองแดงเป็นสีทองแดงมากที่สุดครับ มากที่สุด นะครับคือดูรู้เลยว่าเนี่ยอนาคตมันต้องเป็นสีทองแดงนะครับ แล้วก็ไปคัดเอาตัวผู้นะครับที่เป็นสีทองแดงนะครับ มากที่สุดนะครับ เอาเข้มให้เข้มที่สุดนะครับแล้วเอามา featuring กันนะครับ featuring กัน ก็คืออันเนี้ยคือเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเป็น F1 นะครับก็คือ ไอ้ก็คือเรียก inbreed นะครับก็คือพี่น้องเข้ากันคือ inbreed คือ F1 featuring กันที่1นะครับในข้อเดียวกัน ทีนี้นะครับก็ได้ลูกออกมานะครับได้ลูกออกมาก็จะเป็นของลูกชั้น F1 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลูก F แรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการนะเพื่อนๆไม่ต้องไปหวังมากนะครับไม่ต้องไปหวังมาก นะครับ การที่ลูกของการ outline outbreed เนี่ยครับการ outbreed เนี่ย มันไม่ได้ไปเป็นไปตามที่เรา ต้องการ 100% นะครับเพื่อนๆคือแบบไม่ต้องไปหวังมากแต่ ในชั้นที่2เนี่ยเราเริ่มมีความหวังเพราะว่าเราเริ่มจะมีสายเลือดระหว่างพ่อกับแม่นะครับ พ่อกับแม่เข้ามาร่วมกันก็คือได้ลูกออกมาเป็นหนึ่งคอกปึ้งแล้วก็ไปคัดเอาผู้กับเมียในเนี้ยที่เราต้องการสีที่มันจะให้เป็นในชั้นต่อไปในลูกคอกต่อไปนะครับก็ไปคัดเอามานะครับ เอามาผสมพันธุ์กันนะครับแล้วก็ได้ลูกออกมาปุ๊บเราก็ไปดูนะครับเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเหมือน ที่มันจะออกมาเป็น อ๋อขอโทษเพื่อนนะครับ ที่มันจะออกมาเป็น copper นะครับ copper เนี่ย นะครับมันจะเยอะนะครับเพราะว่า จำนวนนะครับจำนวนมันมีเยอะขึ้นคือจากคอกแรกคือเป็นการ outbreed เนี่ยมันจะอาจจะมีจำนวนสี copper น้อยสีอื่นอาจจะแบบไปทางเขียวบ้างนะครับไปทางอาจจะออกน้ำเงินอาจจะออกทองแดงนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้ครับก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็คือให้เราคัดเอาสีที่มันแบบ เป็นทองแดงมากที่สุดนะมาผสมพันธุ์กันนะครับก็จะได้ลูกออกมาปุ้งเป็น F1 นะครับลูก F1 นะครับก็คือลูกของลูกอีก ไอตัวที่ว่าพ่อเป็นสีแม่ปากแก้มแดงนั่นแหละครับ นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วก็เอาไปผสมพันธุ์กันนะครับจากทีเนี้ยลูกเขาเนี่ยจะมีสี copper ที่จำนวนที่เยอะมากขึ้นจาก1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6 7 8 9 10ตัวครับจะสมมติว่าได้ลูกสัก100ตัวนะครับอาจจะได้ สีที่เป็นสี copper เนี่ยสักประมาณ 7-8 ตัวถึง10ตัวอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่การแล้วแต่เลือดแล้วแต่ยีนของการที่มันจะแสดงออกมาว่า เลือดแม่แรงเลือดพ่อด้อยอะไรพวกนี้มันอยู่ในการ แสดงผลของยีนของทางทั้งพ่อและแม่นะครับแต่ทีนี้เราก็ไปคัดเอาสีที่เราจะต้องการที่ จะให้มันเป็นนะครับจะให้มันเป็นนะ อยากให้มันเป็นแก้มแดงใช่ไหมแก้มมันต้องแดงใช่ไหมเราก็ต้องไปคัดเอาตัวที่มัน มีลักษณะแก้มที่แดงนะครับตัวผู้แก้มที่แดงตัวเมียแก้มที่แดงตัวผู้ที่เป็นสี copper ตัวเมียที่เป็นสี copper แล้วก็มา featuring กัน มาบวกกันมาผสมพันธุ์กัน เป็น F ที่2นะเพื่อนเป็น F ที่2ก็คือเป็นการ inbreed นะครับ inbreed ครั้งที่2ก็คือ F2 นั่นเองนะครับพอได้ลูกออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นลูกของ F2 นะครับทีเนี้ยจำนวนลูกที่ออกมามันก็จะเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการเอาลูกของ F2 เนี่ยนะครับที่เป็นสี copper เนี่ยตีย้อนนะครับ ตีย้อนไปหาพ่อนะครับ ตีย้อนไปหาพ่อนะ ตีย้อนไปหาพ่อนะครับหรือว่าตีย้อนไปหาลูกคอกแรกที่เป็นเอานะครับที่เป็นเอานะครับเพื่ออะไรครับตีย้อนมาหาเรียกว่า เครือญาติอะ line breed นะครับตีย้อนมาหาเครือญาติลุงป้าน้าอาอะไรแหละที่ตีย้อนไปหาสายพันธุ์ที่เป็นของพ่อเพราะว่าทำไมถึงตีย้อนไปหาสายพันธุ์ที่เป็นของพ่อเพราะว่า พ่อ เพราะว่าผมเนี่ยต้องการอยากได้สีทองแดงใช่ไหม พอผมไล่ F ไปมันอาจจะสีมันอาจจะจางลงจางลงใช่ไหมเพื่อน คือผมต้องการอยากจะไล่ F ใช่ไหม นะครับ อยากจะไล่ F มันเป็นสี ทองแดงนะครับสี copper ผมก็ไล่ย้อนไปหาพ่อหรือว่าไล่ย้อนไปหาลูกของพ่อคอกแรกนะครับ ก็ไปคัดเอาตัวเมียหรือตัวผู้ที่มันมีสีทองแดงเยอะเยอะที่สุดซึ่งมันมีเชื้อของสีทองแดงนะครับก็ไล่ย้อนไป นะครับก็จะได้สีทองแดงที่มันเข้มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อนทีนี้ พอได้ลูกคอกนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอาปลากัดป่าที่เป็นตัวเมียนะครับแก้มแดงนะครับเข้ามาตีอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจุดประสงค์นะครับเพื่อ เติมสิ่งที่ปลากัดป่าพึงมีนะครับเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็คือ ผมอยากให้มันมีลาย ผมก็ต้องเอาตัวเมียเข้า นะครับใช้น้ำนะครับ แต่สี ที่มันเป็น copper มันก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็สีของเมียที่เป็นปลากัดป่านะที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันก็ยังคงมีนะก็ยังคงกำเนิดเกิดขึ้นในตัว ของ ชั้นลูกที่ออกมานะครับแต่เราสามารถคัดเอาตัวที่มันมีสีของปลากัดป่าเข้ามาเติม ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ออกมาตัวเดียวนะครับมันออกมาหลายตัวเรามีตัวเลือกนะครับที่สามารถเลือกไปทำได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการถ่างเลือดนั่นเองนะครับคือ ป้องกันเลือดชิดนะครับก็เลยเอาตัวเมียที่เป็น แก้มแดงภาคกลางเข้ามานะครับ เข้ามาผสมนะครับ เพื่อให้มันแสดง ลักษณะเด่นของปลากัดป่าเพิ่มมากขึ้นไม่จะเป็นลายกระโดงนะครับลายกระโดงนะครับ หางนะครับชายน้ำนะครับ แก้มที่มีสีแดงนะครับแล้วก็ เรื่อง ตะเกียบนะครับตะเกียบ ต้องคมนะครับตะเกียบต้องคมทำไมต้องคมเพราะว่าปลากัดป่าตะเกียบจะไม่แตก เป็นสองแง่งนะครับเพื่อนๆมันจะไม่แตกเลยนะครับก็ต้องคือแก้ทรงอ่ะคือพูดง่ายๆคือเอาตัวเมียเข้ามาแก้ทรงนะครับเพราะว่าทำไมต้องเอาตัวเมียเข้ามาแก้ทรงเพราะว่า เลือดของตัวเมียปลากัดป่ามันจะแรงกว่านะครับมันจะแรงกว่ามันจะเข้มกว่ามันจะมียีนที่ มันจะมียีนที่เด่นกว่าปลากัดแฟนซีนะครับ เพื่อนๆก็เลยเอาเข้ามาตีกันนะครับ เสร็จแล้วก็ได้ลูกออกมาแล้วก็มาผสมกัน และคือทีเนี้ยแล้วแต่เลยลูกคอกเนี้ยเราจะเอาเข้าไป ไปผสมกับคอกไหนก็ได้เพราะว่าเลือดเขาจะไม่ชิดแล้วนะครับ ก็คือสามารถเอาเข้ากับคอกไหนก็ได้ที่เป็นสีนาคที่เราทำออกมานะครับ ส่วนตัวผมก็คือผมก็จะไล่เข้าใน F ที่2เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสีเขาเริ่มสีทองแดงนะครับเขาเริ่มได้นะครับ ก็เป็น สิ่งที่ เป็น ผลเขาเรียกว่าอะไร ผลที่ได้รับออกมาผลที่ออกมาค่อนข้างจะโอเคเพื่อนค่อนข้างจะโอเคเลยแหละนะครับปลาค่อนข้างจะสวยนะแต่ก็คือยังไม่ 100% นะผมให้แค่ 50% นะครับเพื่อนทีนี้เราผมจะพาไปดูตัวที่ผมเอาขึ้นมานะครับ เอาขึ้นมานะ ลักษณะผมจะให้เพื่อนๆดูเลยว่า เขาเริ่มมีลักษณะที่เป็นปลากัดป่านะครับ มีลักษณะเป็นปลากัดป่าเพิ่มมากขึ้นก็คือ ทรงเลยแหละทรงเป็นปลากัดป่าแต่นะครับแต่ ในตัวเขาก็จะเป็นแฟนซี เช่นเดียวกันนะครับก็คือผมให้ป่าครึ่งหนึ่งแฟนซีครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนอีก ตัวนี้จะเป็นหางยาวนะเพื่อนตัวนี้เป็นหางยาวนะครับส่วนอีก ที่เหลือนะครับที่เป็นพวกหางสั้นอ่ะผมลงผสมไว้4คอกนะครับตอนนี้คือได้ลูกทุกคอกแล้ว นะครับ ก็ต้องรอดู ชุดต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับลูกที่ออกมา copper แน่นอน 100% คือ 100% นะผมรับประกัน 100% ครับผมใน4คอกนี้นะครับแต่เรื่องหางนะครับผม ไม่รับประกันแล้วกันนะครับเรื่องหางที่ออกมาอาจจะมีหางสั้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีหางยาวแจมๆมาด้วยนะครับไม่เยอะสักประมาณ 4-5 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเอาพ่อที่มันเป็นหางสั้นลงนะครับพ่อตัวที่มันเป็นหางยาวเนี่ยมันมีอยู่2ตัวนะครับตัวนึงคืออยู่ ผมเลี้ยงไว้ข้างล่างอีกตัวนึงเนี่ย ผมเทแล้วก็เอาตักขึ้นมาจะให้ท่านผู้ชมดูนี่แหละสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยแล้วกันแล้วก็อธิบายรายละเอียดให้ท่านผู้ชมฟังว่าในแต่ละจุดของปลาตัวเนี้ยนะครับ มันได้มาจากไหนนะครับมันได้มาจากอะไรนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปชมกันเลยเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นตัวที่ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับสิ่งที่ผมบอกว่า 50% ก็คือหางแล้วก็กระโดงครับ แต่เส้นหางและเส้นกระโดงจะเป็นเส้นเดียวหมดนะครับเป็นปลากัดป่าหมดแล้วนะครับ สีเขาจะชัดเจนครับเห็นไหมเป็นสีทองแดงครับ แก้มนะครับเพื่อนๆแก้มจะเป็นสีแดงนะครับแก้มแดงนะครับ ตะเกียบนะครับแหลมปิ๊บเลยครับไม่แตกนะครับไม่แตกนะครับเดี๋ยวต้องไล่อีกเอฟหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ดูครับทรงป่ามา 50% ครับแฟนซี 50% นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูคอกที่เป็นหางสั้นที่ลงผสมไว้นะครับเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็เนี่ยครับที่ผมเรียกว่าแก้มแดงสีนาคครับผม เนี่ยเป็น copper ครับ นะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวเมียนะครับ ตัวเมียนะครับร่วมคอกนะครับ ครับผมเพื่อนๆก่อนจะไปดูตัวเมียเรียกร่วมคอกครับเดี๋ยวมาดูภาพนะครับ ชัดๆให้เพื่อนๆดูครับ นะครับ ลักษณะเขาจะ ค่อนข้างจะเป็นปลาป่านะครับ ที่ผมบอกว่า 50% แล้วก็แฟนซี 50% ครับดูเส้นหางครับ ก้านหางจะแตก2เส้นนะครับ กระโดง1เส้นนะครับเพื่อนนะครับ เกล็ดค่อนข้างจะเรียงเต็มสวยนะครับ แล้วก็สีนะครับ เป็นสีทองแดงชัดเจนนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ลักษณะนี่เป็นปลากัดป่านะครับ โอเคนะครับ ก็ไปดูตัวเมียกันครับผม มาครับเพื่อนๆมาดูตัวเมียกันครับ โอเคครับผมก็สีชัดเจนครับที่บอกไว้ครับสีนาคนะครับ คือเข้มที่สุดนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัว F2 ที่ผ่ามาแล้วเพื่อนๆลายกระโดงมาแล้วนะครับผมการหางแตก2นะครับ ยังมีแต้มออกมาเป็น4เส้นอยู่นะครับ แล้วก็ชายน้ำนะเพื่อนๆมี2เส้นนะครับ ต้องแก้ต่อไปครับผม แล้วก็ตรงนี้ไข่ครับไข่เต็มเลยนะครับ ลักษณะเด่นครับ ตัวเมียตัวนี้ครับ แก้มเขาเป็นแก้มแดงนะ ที่ผมว่าปลากัดป่าแก้มแดงสีนาคครับผมตะเกียบก็จะเป็นสีแดงนะฮะ นะครับ ลักษณะก็คือ เป็นทรงป่าแล้วครับ ทรงป่าเกือบ100% นะครับ แก้แค่ ชายน้ำกับหางนะครับผมที่มีเส้นแตก2เส้น แล้วก็มีกระโดงนะครับ ที่เส้นมันแตก2เส้นครับ ที่มันเป็น แฟนซีนะครับผมมันต้องเป็นเหลือเส้นเดียวนะครับอย่างนี้ผมก็ต้องแก้ต่อไป แต่ลักษณะที่เป็นปลากัดป่านี่มานะครับ ก็คือแก้มนะครับ ลักษณะแก้มที่เป็น แก้มแดงนะครับ สีนาคที่ต้องการนะครับ คือสิ่งที่ต้องการนะครับ คือเนี่ยคือมาผมว่า 80-90% แล้วนะครับ ก็ รอดูคอกต่อไปรอดู4คอกที่ผมทำไว้นะครับ ว่า ลูกที่ออกมาเนี่ยพัฒนาการจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูผลนะครับว่า เขาจะเป็นยังไงนะครับผม ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด แชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือว่า ทำปลาต่อไปนะครับผมเพื่อพัฒนานะครับสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจปลากัดป่าสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าแอดมานะครับ แอดเป็นมาที่ Facebook ผมได้นะครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันครับ สวัสดีครับผม